สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าชาวอุดรธานีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีพบว่าบริเวณพื้นที่ที่เป็นจังหวัดอุดรธานีในปัจจุบันเคยเป็นถิ่นที่อยู่ของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ปี จากหลักฐานการค้นพบที่บ้านเชียง อำเภอหนองหาน และภาพเขียนสีผนังถ้ำที่อำเภอบ้านผือ วันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ มีพิธีตั้งเมืองอุดรธานี โดยพระยาศรีสุริยราชวรานุวัตร หรือโพเนติโพ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีการปรับปรุงระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ยกเลิกการปกครองในระบบมณฑลในส่วนภูมิภาค คงเหลือเฉพาะจังหวัดและอำเภอเท่านั้น มณฑลอุดรจึงถูกยกเลิก เหลือเพียงจังหวัดอุดรธานี ไปดูภาพเก่าชาวอุดรธานี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก กันครับ ภาพที่ หนึ่งถึงสิบ ถ่ายภาพโดยช่างภาพทหารชาวอเมริกัน ฟิล นิเคล และจอห์น สจวต เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก คนซ้ายมือคือ ฟิล นิเคล คนขวามือคือ จอห์น สจวต ทั้งสองคนเป็นช่างทหารชาวอเมริกัน ที่มาประจำอยู่ที่ฐานทัพอากาศเมืองอุดรธานี ช่วงสงครามเวียดนาม ภาพที่หนึ่ง ภาพถ่ายทางอากาศในตัวเมืองอุดรธานี มองเห็นคลังน้ำมัน สนามบิน เครื่องบิน หนองประจักษ์ และอื่นๆ หนองประจักษ์เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ มีมาตั้งแต่ก่อนตั้งเมืองอุดรธานี เดิมเรียกว่าหนองนาเกลือ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวเมือง ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นหนองประจักษ์ในภาพยังมองเห็นถนนโพสีเด่นชัดที่อุดรธานี ภาพที่สองนักเรียนหญิงแต่งชุดตีกลองแตกชุดโกโกวายืนอยู่บนสนามบาสเกตบอลซึ่งมีกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนด้านหลังมองเห็นศาลาวัดที่บริเวณวัดสุวรรณุทการามตำบลโนนสูงอำเภอเมืองอุดรธานี ภาพที่สามกลุ่มนักเรียนชายประถมศึกษากำลังเล่นดูบเดืองด่างหรือเล่นกระดานหกดูบเดืองด่างหรือกระดานหกเป็นกีฬาของเด็กชนิดหนึ่งมีเสาสองเสาใช้กระดานแผ่นหนึ่งกว้างแปดนิ้วยาวเก้าศอกวางไว้ตรงกลางราวเสาแบ่งเด็กเล่นเป็นสองพวกนั่งปลายกระดานคนละข้างเวลาเล่นทำกระดานให้ขึ้นขึ้นลงลงเรียกว่าเล่นหมากดูบเดืองด่างที่อุดรธานี ภาพที่สี่ควายตู้ใหญ่หรือควายทุยเขาสั้นเดินนำหน้าเด็กชายซึ่งใช้เชือกผูกล่ามบังคับการเดินของควายบริเวณริมรั้วข้างบ้านที่อุดรธานี ภาพที่ห้าโปรแกรมหนังติดริมถนนซึ่งมีให้เห็นมากในอดีตในภาพเป็นโปรแกรมหนังเรื่อง คนกินเมียและเรื่องเทวดากินถั่วที่อุดรธานี ภาพที่หกบรรยากาศที่ห้าแยกน้ำพุจุดตัดถนนห้าแยกสำคัญของเมืองอุดรธานีเป็นย่านเศรษฐกิจเก่าแก่ของเมืองเป็นย่านศูนย์รวมของวัยรุ่นเป็นย่านธุรกิจค้าส่งเสื้อผ้าที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและเป็นสัญลักษณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยู่คู่เมืองอุดรธานี ห้าแยกน้ำพุได้รับการวางผังเมืองไว้เป็นอย่างดีมาตั้งแต่อดีต ภาพที่เจ็ดขวดเป๊ปซี่มองจากโรงหนังเฉลิมวัฒนาปัจจุบันเป็นห้างแลนด์มาร์คพลาซ่าหรือตึกคอมแลนด์มาร์คพลาซ่าถนนอุดรดุษฎีเมืองอุดรธานีด้านหลังขวดเป๊ปซี่เป็นรถกระบะมาสด้า เอ็ม หนึ่งพัน ที่เมืองอุดรธานี ภาพที่แปดบรรยากาศกองพันทหารอากาศโยธินกองบินยี่สิบสามกองทัพอากาศที่เมืองอุดรธานี ภาพที่ เก้า โรงนอนทหารปฏิบัติการในสมัยสงครามเวียดนามที่กองทัพอากาศสหรัฐได้เข้ามาตั้งฐานทัพอากาศเพื่อใช้เป็นฐานปฏิบัติการโจมตีเวียดนามเหนือที่ค่ายรามสูรต่อโนนสูงอเมืองอุดรธานี ซึ่งในช่วงนั้นสหรัฐใช้ฐานทัพในไทยเจ็ดแห่งคือที่ดอนเมืองโคราชนครพนมตาคลี อู่ตะเภา อุบลราชธานีและอุดรธานี และภาพที่สิบซึ่งเป็นภาพสุดท้ายภาพถ่ายทางอากาศในตัวเมืองอุดรธานีซึ่งด้านล่างมองเห็นหนองประจักษ์ทุ่งศรีเมืองถนนตีคู่กับทางรถไฟขวามือเป็นกองบินและสถานที่อื่นๆ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ